โค้ชเอ็มไม่แน่ใจเนาะว่าหลายๆคนเคยเจอเหตุการณ์เหมือนที่เพื่อนของเราแชร์แบบนี้หรือเปล่านะคะ เขาบอกว่ารู้สึกว่าเขาจริงใจจริงๆค่ะ แต่สุดท้ายที่รับไม่ได้คือเขาอยากดูของลับเพื่อพิสูจน์รักแท้นะคะ แบบนี้เราควรตัดสินใจยังไงคะ ถ้าเกิดว่าเราแชททางออนไลน์แล้วยังไม่เคยเจอกันในชีวิตจริงนะ ผู้ชายลักษณะแบบนี้ในโลกออนไลน์โดยเฉพาะฝรั่งเยอะมากๆเลย ทีนี้นะคะการที่เรารู้สึกเนาะว่าเขารักเราจริงๆ ก็อาจจะสังเกตจากการที่เขาคุยสม่ำเสมอวิดีโอคอลหาหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วสุดท้ายจากนั้น step ถัดไปคือเขาอยากดูของลับนะคะ ซึ่งเรามาวัดจากระยะเวลาที่เราทำการรู้จักกันก่อนว่าอาจจะหนึ่งเดือน สองสาม เดือน อันนี้นะมันอยู่ในช่วงที่หลงอยู่นะคะ มันอยู่ในช่วงที่หลง ซึ่งเราไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยเขารักเราจริงๆหรือเปล่า การที่เราจะพิสูจน์ได้ว่าเขารักเราจริงๆหรือเปล่า ผู้ชายจะต้องลงทุนมากพอ ดังนั้นคำว่าลงทุนมากพอคือหนึ่งเขาต้องมีแผนที่จะมาเจอคุณ แล้วถ้าเขาชอบคุณจริงๆ โดยส่วนใหญ่ผู้ชายที่คิดจะจริงจังแล้วเคารพผู้หญิงนะคะ เขาจะให้เกียรติผู้หญิง แต่ถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่ผู้ชายรักแท้เนาะ continue ในการคุย สุดท้ายวกแต่เรื่องทะลึ่งขอดูเรื่องแบบนั้น มันจะจุดจุดเชื่อมโยงของผู้ชายคนนั้นน่ะ สมองของเขาจะผูกพันกับเรื่องเซ็ก ถ้าคุณไม่สามารถตอบสนองเรื่องนี้ให้เขาได้ เขาก็จะไป แต่เราไม่สามารถที่จะการันตีได้เลยว่าเวลาที่เราตอบสนองได้ หรือให้เขาไปแล้วเขาจะหยุดอยู่ที่เรา ดังนั้นนะคะ ถ้าเรามองหาความสัมพันธ์ที่จริงจัง โค้ชเอ็มแนะนำเลยว่าไม่ควรเสี่ยงกับผู้ชายแบบนี้ แต่ก็ขึ้นอยู่ที่บุคคลเนาะ ถ้าเป็นการตัดสินใจของโค้ชเอ็มคือไม่ เพราะจากประสบการณ์นะคะ ผู้ชายที่เขารักจริงต่อให้ยังไม่เคยเจอกัน อาจจะมีคุยบ้างเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าจะไม่ขอดูไม่อะไรจนกว่าเราจะมาศึกษาดูใจในชีวิตจริงแล้วตกลงคบกันเป็นแฟน อ่ะ โมเมนต์นี้ก็บางคนก็แทบจะไม่ได้มีเลยนะคะ อาจจะมีแค่คุยแหย่ทะลึ่ง แต่ไม่ได้มีการอยากให้คุณโชว์หรืออะไรมันขึ้นอยู่กับความสมัครใจของคุณ ไม่ได้บอกว่าถ้าคุณรักฉันคุณต้องแสดงให้ฉันเห็น ถ้าคุณรักฉันคุณต้องโอเพนต้องเปิด ถ้าเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่จะมาในแนวของสกามค่ะ